สวัสดีทุกคนค่ะ Buongiorno ก็วันนี้เราก็จะมาฝึกภาษาอิตาเลียนเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกคำที่ใช้เรียกแทน เขาเรียกว่าบุรุษสรรพนามเนาะก็จะใช้แทน ฉันคุณเธอเขา พวกเขาพวกเราพวกเธออะไรอย่างนี้ก็บุรุษสรรพนามนะคะว่าใช้คำไหนกันบ้าง แต่วันนี้จะขอใช้เป็นกระดาษจดไปด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะย้ำตัวเอง เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะก็ pronomi personale นะคะ มีคำว่าฉันใช้แทนตัวเรานะคะ ฉันคำว่า I ก็ใช้คำว่า io io คือ I O io E O io io แทนฉัน io ฉัน หรือว่า I นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไป tu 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 แทนคำว่าคุณ tu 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 ตัว u จะเสียงสั้นๆหน่อย tu คุณนะคะ หรือว่า you ต่อไป lui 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 ui ui lui lei L E I lei lui lei คือเขา เขาผู้หญิงเขาผู้ชาย lui lui เขากับหล่อนเหรอผู้หญิงอะ่ะ เขากับเธอนั่นแหละ เขาทั้งสองคน เขาผู้ชายก็เขาผู้หญิง <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้เขาอะไร ก็เขาเหมือนกัน เขาผู้ชาย lei ก็คือหล่อนเนาะเธอหล่อนอ่ะแล้วหรือไม่ก็แทน he and she เออ ภาษาอังกฤษมันจะง่ายหน่อย he and she แต่ถ้าพูดภาษาไทยก็ เขาหล่อนหล่อนมันจะแยกออกได้ แต่มันเป็นคำที่ดูแบบเหยียดเหยียดไงไม่รู้คำว่าหล่อนเนี่ยไม่อยากจะพูดเลย อ่ะต่อไป lui lei ต่อไป ก็เป็นพวกเรา พวกเรา พวกเรา noi N O I noi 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 nu i noi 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 แทนคำว่า พวกเรานะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น us ต่อไปคำว่า voi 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 ถูกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็ฝึกไปด้วยกันนี่แหละ voi voi v v v i voi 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 เดี๋ยวขอเปิดฟังเสียงเขาหน่อยว่าเขาพูดยังไงนะ Voi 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 ก็คือพวกเธอ พวกเธอนะคะ ภาษาไทยพวกเธอ คือตัวหนังสือก็จะสวยหน่อยนะ แต่ภาษาอังกฤษก็พวกเธอก็คือ you guys หรือว่า you all you เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น you แต่ว่า you ก็เป็น all you all นะคะ ต่อไปคำว่า พวกเขา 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 loro loro พวกเขา loro พวกเขา ภาษาอังกฤษก็จะเป็น they they โอเค วันนี้เราก็มาจำกันเท่านี้ก่อน แล้วเราท่องไปพร้อมกันอีกทีนะคะ Io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. Io, tu, lui ผู้ชาย Lei, lei ผู้หญิง Noi, voi, loro. ก็ฝากติดตามไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาฝึกภาษาอิตาเลียน แล้วก็เรียนไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะมาดูวิวัฒนาการของกันและกันว่า เราจะพัฒนาในการพูดภาษาอิตาเลียนไปได้มากน้อยแค่ไหน คือมันใหม่มาก ภาษาอิตาเลียนใหม่มากสำหรับพี่นะคะ ใหม่มากจริง มาเริ่มต้นตอนอายุ 40 กว่านี่ก็ไม่เกินความสามารถ โอเคนะคะ Ciao ciao.